หากใครคนหนึ่งมีคำถามสักวันคุณอยากจะพบใคร คำตอบในใจคือใครที่คุณต้องการ เธอคือคนที่ดีพร้อมใครๆต้องพากันชอบเธอ เธอคือคำตอบที่ทุกคู่ใจใฝ่ฝันและฉันเป็นคนที่ประทับใจเธอฉันคันแต่ฉันก็ไม่กล้าที่จะพูดไป ได้เธอยิ้มให้เธอเบาๆอยู่ในมุมที่เธอไม่สนใจแอบมองดูเธอไกลๆอย่างนี้ต่อไป ได้แอบมองเธอข้างเดียวอยู่ที่มุมนี้แค่พอแล้วไม่มีเงื่อนไขใดๆในความหวังดีแค่ได้ชอบเธออยู่ตอนนี้ ก็ถือเป็นโชคชะตาที่ดีที่คนอย่างฉันได้แค่มาพบกับเธอ